ครับ พี่แมวเอาปุ๋ยปีที่แล้วได้ได้ไล่จักตันที่ปุ๋ยสามโพแดงไปใส่
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ปีนี้แหละปีนี้แหละ
อะไรละ เจ็ดเก็บเจ็ดตันแล้วแหละเจ็ดตันเท่าไหร่
ครับ
น้องชายได้เจ็ดตันกว่าอีกพอไหม
น้องชายที่คุดล่าสุดที่แปลงผมไปถ่ายมาน่ะนะ
ใช่
แปลงนั้น ไร่เฉลี่ยไร่ประมาณเท่าไหร่เจ็ดแปดแปดตันถึงไหม
เจ้าของเขาจะถึงพวงนะ
<laughs> แต่ผมไปถ่ายมันมีแต่หัวใหญ่ๆนะเนาะ
ก็นั่นเลยได้มากกว่าพี่อีก
ได้มากกว่าพี่
นั่นดิ
พี่พี่ไปได้ไร่ละเจ็ดตันแล้วถือว่าได้มากแล้ว
นั่นเลย ได้มากแล้วน้องได้มากกว่าอีก
โอ้โหแต่ผมไปดูแล้วมันแต่ละกอเนี่ย ทั้งถอนง่าย
เนี่ย โอ้ยะยะยะ ไปไปโกยดูไปมาไรก็ไปโกยไปโกย <laughs> ไปมาแล้วไปโกยดูหัวไอ้
มีมีแต่คนสะออนใช่ไหมมาถามใช่ไหม
มีคนเธออ่อนมีแต่คนมาหาพันมัน
เนี่ยถามว่าใช่ปุ๋ยอะไรเหมือนกันเถอะ
นั่นแหละก็ใช่ปุ๋ยอะไรวะ
อืม
โอ้ยคนบ้านบอก จักปุ๋ยชื่ออะไรนั่นน่ะ
จำไม่ได้นะบอกปุ๋ยสามโพแดงว่าไง
ทำไม่ได้ดอกวะ
<laughs> เคยได้อยังงี้ทักทีไม่มันที่ว่าไร่ละเจ็ด
ไม่เคยไม่เคยเลย
ตั้งแต่ปลูกมันมาเนี่ยนะ
มีปีนี้ปีแรก
โอ้โห
ทำติทิไม่เคยงี้จักที
ไม่เคยได้มันไร่ละเจ็ดตันอย่างงี้ทีเลย
มีแต่สามตันนะอย่างมากก็สี่ตัน
ต่อไร่
ห้าตันนะห้าตันมากสุดเลย
เฉลี่ยห้าตันต่อไร่
นั่นแหละ
ถือว่ามากสุดแล้ว
หากพูดแล้ว
แต่ปีนี้ไร่ละเจ็ดตัน
นั่นเลยปีนี้รายละเจ็ดตันนะ
แม่ สะออนเลย
นี่อ่อนแล้วนี่ไปฉีด
เนี่ยเอา
เขาใส่ปุ๋ยดา
ใส่ปุ๋ยสามโพแดง
จ้ะ
เนาะแล้วก็เอาระเบิดหัวมันนี่
อันนี้ระเบิดหัวเป็นระเบิดหัว
ครับฉีดระเบิดหัวอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
จริงๆเนี่ย
นี่ก็
เห็นสามสี่พี่น้องเนี่ยเห็นว่าทุกคนได้มันทั้งหมดเลยใช่ไหมปีนี้ใจปุ๋ยสามโพแดง
ได้มันหัว อลังการกัน
ทุกทุกเจ้าเลยใช่ไหม
ค่ะสามสี่พี่น้อง
สามสี่พี่น้อง
ห้าพี่น้อง
ห้าพี่น้อง
ห้าพี่น้องแล้วก็หลานได้หลานอีก
เนาะห้าพี่น้องที่ไม่ใช่
สองคน
ครับ หลานอีกสองคน
ถ้าราคาช่วยมันโอ้
นี่เงินหลายแสนเลยเนาะ
หมอ ได้หลายอยู่
แม่ไร่ละเจ็ดตัน
ปีนี้นี่ ปีนี้จะเอาไปแสนนู่นแปลงนู่นดาที่นี่
อ๋อ ใส่ใส่แปลงนู่นอีกแปลงหนึ่ง
มันมีหลายแปลงปีนี้ปลูกเยอะกว่า
ปลูกหลายแปลงเนาะ
ก็จะ
ใส่สามโพแดงรองพื้นแล้วมาฉีดทางใบเนาะทำที่ปีที่แล้ว
ทางใบ
แล้วก็เอาปุ๋ยสิบห้าห้าสาม แล้วก็มีสิบสามสิบที่ใส่เนาะครับปีผสมกันปีที่แล้วได้โปรโมชั่นสามแถมหนึ่งพี่เนี่ย
จะผสมกัน นะ ใช่
<laughs> ได้โปรโมชั่นมาใส่เนาะ
ใช่โปรโมชั่น
นะ ปีนี้เลยสั่งอีกหลายลูกเนาะปีนี้เนาะ
แต่สั่งอีกหลายนี่ยังไม่พอดอกต้องสั่งอีก
ลองสั่งอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ
ได้เยอะ <laughs> ปีนี้เอาจะให้ต่ำอะไรละเจ็ดตันเหมือนเดิมปีที่แล้ว
<laughs> ก็อยากเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ <laughs> ก็อยากแบบนั้นแหละ
<laughs> ดินดีไหมมันถอนง่ายกว่าเดิมไหมพี่เหมียวที่สังเกตไปดูอะไร
ดินสุ ดินสุกว่าถ้านั้นมันไม่ขยายหัวทุกดินดินมันจะแข็งใต้
นี่นี่สังเกตว่าดินมันสู้กว่าเดิม
จ้ะ ที่ดินดินมันจะมันมันที่ลงหัวมันลงหัวไม่ได้เพราะดินมันตั้งใต้มันแข็ง
ครับที่แรกดินมันแข็งหัวไม่ใหญ่ไม่ยาวใช่ไหม
ใช่
พอใส่สามหัวแดงไปปีนี้สังเกตว่าถอนนี่ถอนง่ายเลยเนาะ
นั่นเด็
ผมไม่ขึ้นถ่ายบนรถโอ้มีแต่หัวใหญ่ๆเลย
หัว <laughs> นั่นโทรไปบอกมาดูหัวมันเด้อบอกมาดู <laughs> เดี๋ยวให้ดูหัวมัน
<laughs> เห็นน้องสาวว่าน้องสาวแบบไม่เคยได้งี้สักทีเหมือนกันเนี่ยนะ
มันไม่เคยสักทีจังหวัดเลย
นะ
อุ้ยสะโอนหัวมันกันเขาฉันไปไม่ได้เขาเอามาให้ดูวันนั้น
นั่นเลย นะ
อยู่ไม่ไหวแล้วขอขึ้นรถไปดูดาเถอะไป
อยากเห็นหัวมันหัวใหญ่ไม่ใหญ่
<laughs> อยากเห็นหัวมันนะเขา
เออ
ขอขึ้นรถไปดูด่าบอกไปทำไมวะอยากไปเห็นหัวมันไม่เคยเห็นอย่างนี้สักทีเนาะ
นั่นเลย นี่ดีใจเนาะแต่น
ก็ดีใจแต่ราคามันแค่บาทสี่สิบนี้
ี่ขนาดแรกนะเนาะ ถ้าฝนดีหน่อยผมว่าหัวใหญ่ยิ่งกว่านี้เลยเนาะ
กันเลยนี่ยังว่าฝนทิ้งช่วงอย่างหลาย
เนาะมันแรงเนาะฝนทิ้งช่วงเนาะแต่เสียงเดียวราคาไม่ช่วยเนาะ
ราคาก็บาทสี่สิบ
ปีนี้มัน
ก็คิดดูด้วยล่ะ
ถึงดีมันได้หัวถึงราคาไม่ช่วยเท่าไหร่เนาะ
นั่นเด็
เดี๋ยวรอไม่ไรเดี๋ยวปีนี้เนาะสู้กันใหม่อีกทีหนึ่งในจุดนี้
ลองลองถูกมาอีกตัง <laughs> จะทำไงเราก็ต้องทำ
<laughs> เออ นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่พอไงเดี๋ยวค่อยปุ๋ยสามโมแดงมาให้เพิ่มเนาะแล้วก็เอาตัวฮอร์โมนไปฉีดดาตัวนี้
นั่น จ้ะ อันนี้อันนี้ไปฉีดเดี๋ยวจะให้คนบ้านไปฉีดฝนตก
ใช่ ใช่ เป็นผงผสมน้ำฉีดครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งผสมผสม
ถ้า ถ้าไปซองอันนี้
นี่ประมาณเจ็ดแปดถัง
มัน